เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ตอนนี้ฉันต้องการให้คุณน่ะ โอนทรัพย์สมบัติของคุณ โอนที่ดินคุณทั้งหมด ไปเป็นชื่อของเมเฮกซะ โอนบ้านคุณ ร้านอาหารคุณ แล้วก็เงินในธนาคารคุณ เป็นชื่อของเมเฮกซะ นอกจากเสื้อผ้าติดตัวสัก 2-3 ตัวของคุณ ที่เหลือให้เมเฮกให้หมด ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ อย่างน้อยที่ฉันกลัว ว่าสุดท้ายแล้วตอนที่คุณจะทิ้งเธอเนี่ย มันก็จะได้เบาใจแล้วก็สงบลงบ้าง เพราะว่าเมเฮกน่ะเป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆของฉัน ฉันอยากให้อนาคตของเธอมั่นคง ทรัพย์สินคุณ ให้เมเฮกได้ไหมล่ะ หลังจากคุณโอนทุกอย่างที่มีเป็นชื่อของเมเฮกคุณจะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ไหม บอกฉันสิ คุณจะทำได้ไหม คุณโอนทุกอย่างไปเป็นชื่อเมเฮกได้ไหมล่ะ ว่าไง คุณทำแบบนั้นเพื่อเมเฮกได้หรือเปล่าล่ะ
สูตรรักล้นใจ ทุกวันเวลา 6:50 น.